สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ Intravenous Injection การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ Intravenous Injection หมายถึงการให้สารน้ำที่ปลอดเชื้อ และมีปริมาณมาก ๆ เข้าทางหลอดเลือดดำโดยตรง ทีละหยด ซึ่งอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลก วัตถุประสงค์ 1. รักษาภาวะสมดุลของน้ำและสารน้ำในร่างกาย 2. ให้สารอาหาร วิตามิน และเป็นแหล่งพลังงานแก่ผู้ป่วยที่ไม่สามารถรับประทานอาหารทางปากได้ 3. รักษาภาวะสมดุลของกรดด่างในร่างกาย 4. รักษาภาวะสมดุลปริมาตรของเลือดและส่วนประกอบของเลือด 5. ให้ยาฉีดบางชนิดเข้าทางหลอดเลือดดำ ชนิดของสารน้ำที่ให้ทางหลอดเลือดดำ สารน้ำที่ให้ทางหลอดเลือดดำแบ่งเป็น 3 ชนิด ได้แก่ 1. Isotonic Solution เป็นสารน้ำที่มีความเข้มข้น Osmolarity เท่ากับสารน้ำในร่างกาย ใช้เพื่อทดแทนสารน้ำที่ร่างกายสูญเสีย เป็นการทดแทนน้ำที่อยู่นอกเซลล์ เช่น ในรายที่ผ่าตัด เป็นต้น ตัวอย่างสารน้ำที่เป็น Isotonic Solution คือ Ringer Lactate Ringer Acetate 0.9% โซเดียมคลอไรด์ หรือ Normal Saline และ Dextrose 5% in Water 2. Hypotonic Solution เป็นสารน้ำที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าสารน้ำในร่างกาย ซึ่งมีผลให้เซลล์ขยายตัวและบวม ใช้เพื่อทดแทนสารน้ำที่ร่างกายสูญเสีย โดยที่ระดับของโซเดียมในพลาสมาไม่เพิ่มขึ้น ตัวอย่างสารน้ำที่เป็น Hypotonic Solution คือ 0.45% โซเดียมคลอไรด์ และ 3. Hypertonic Solution เป็นสารน้ำที่มีความเข้มข้นมากกว่าสารน้ำในร่างกาย สารน้ำชนิดนี้จะดึงน้ำเข้าช่องว่างของหลอดเลือด ด้วยกระบวนการออสโมซิส เป็นผลให้เพิ่มปริมาณน้ำในหลอดเลือด และอาจนำไปสู่การเกิดภาวะน้ำท่วมปอด ซึ่งหากเกิดภาวะนี้ในผู้ป่วยโรคหัวใจวาย หรือโรคไตวาย จะเป็นอันตรายมาก ตัวอย่างของสารน้ำที่เป็น Hypertonic Solution คือ Dextrose 10% in Water 3-5% โซเดียมคลอไรด์ เด็กโตส 5% in 0.9% โซเดียมคลอไรด์ เป็นต้น ขั้นเตรียมอุปกรณ์ 1. สารน้ำตามแผนการรักษาของแพทย์ ตรวจสอบคำสั่งการรักษา เขียนชื่อสกุลของผู้ป่วย ชนิดของสารละลาย วัน เวลา ที่เริ่มให้ อัตราการหยดของสารละลาย ลงบนป้ายติดขวด IV Fluid 2. เข็มสำหรับให้สารละลาย หรือ Medicut โดยเลือกขนาดตามขนาดของเส้นเลือด ตำแหน่ง วัตถุประสงค์ของการให้สารละลาย 3. ชุดให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ หรือ IV set 4. T-way Extension Tube 5. อับใส่สำลีชุบ 70% แอลกอฮอล์ 6. Tourniquet 7. แผ่นโปร่งใสปลอดเชื้อ หรือ Tegaderm 8. พลาสเตอร์ 9. ชามรูปไต ถุงขยะ 10. ไม้รองแขน กรณีในเด็ก 11. เสาแขวนขวดสารน้ำ ตรวจสอบคำสั่งการรักษา เขียนชื่อสกุลของผู้ป่วย ชนิดของสารละลาย วัน เวลาที่เริ่มให้ อัตราการหยดของสารละลาย ลงบนป้ายติดขวด IV Fluid ล้างมือให้สะอาด แกะถุงพลาสติกบรรจุสารละลาย และติดป้ายที่เตรียมไว้ที่ข้างขวด ดึงฝาจุกขวดออก เช็ดจุกยางที่ขวดด้วยสำลีชุบ 70% แอลกอฮอล์ แกะถุง IV set ต่อกับ T-way และ Extension Tube ด้วยหลักปราศจากเชื้อ ปิด clamp ที่ควบคุมอัตราการไหลของสารละลาย แล้วจึงต่อขวดสารละลายกับ IV set T-way และ Extension Tube ด้วยเทคนิคปราศจากเชื้อ บีบกระเปาะที่ IV set ให้สารน้ำลงมาในกระเปาะประมาณเศษ2ส่วน3ของกระเปาะ อย่าให้สารน้ำในกระเปาะมากเกินไป เปิดแคมป์ให้สารน้ำผ่านชุดให้สารน้ำเพื่อไล่อากาศออกจากสาย นำอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ไปที่เตียงผู้ป่วย แขวนขวดให้สารน้ำที่เสาสูงประมาณ 1 เมตร หรือ 3 ฟุตจากตัวผู้ป่วย สอบถามชื่อนามสกุลของผู้ป่วยให้ตรงกับ Medication Record หรือตรวจสอบกับป้ายข้อมือในกรณีที่ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว หรือไม่สามารถสื่อสารได้ อธิบายวัตถุประสงค์และวิธีการให้สารน้ำให้ผู้ป่วยทราบและเข้าใจ จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สุขสบาย เลือกตำแหน่งที่จะแทงเข็มให้สารน้ำให้ถูกต้องเหมาะสม หลอดเลือดดำที่เหมาะสมสำหรับการให้สารน้ำ ได้แก่ บริเวณแขน Cephalic vein Accessory Cephalic vein Metacarpal และ Basilic vein บริเวณหลังมือ ควรเลือกตำแหน่งที่แทงห่างจากข้อพับไม่น้อยกว่า 2 นิ้วฟุต หรือ 5 เซนติเมตร ตำแหน่งที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ บริเวณข้อพับ ปุ่มกระดูก ตำแหน่งที่เป็นโรคผิวหนัง มีบาดแผล หลอดเลือดที่บอบช้ำ และบริเวณที่มีการไหลเวียนไม่สะดวก กรณีผู้สูงอายุไม่ควรให้ตรงตำแหน่งหลอดเลือดส่วนปลาย เนื่องจากหลอดเลือดแข็ง ลิ้นของหลอดเลือดดำอาจเสียหน้าที่ ทำให้การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงส่วนปลายไม่ดี เกิดการอักเสบได้ง่าย หลีกเลี่ยงหลอดเลือดดำที่ขา เนื่องจากหลอดเลือดดำมีลิ้น ทำให้การไหลเวียนเลือดช้า เกิดการอักเสบได้ง่าย เสี่ยงต่อการเกิด embolism และ thrombophlebitis ไม่เลือกบริเวณที่จะผ่าตัด สวมถุงมือสะอาดเพื่อป้องกันการปนเปื้อน รัดทูนิเก้เหนือตำแหน่งที่ต้องการแทงเข็มประมาณ 2-6 นิ้ว ทำความสะอาดผิวหนังตำแหน่งที่จะแทงเข็มด้วยสำลีชุบ 70% แอลกอฮอล์ เตรียมเข็มที่จะแทงหรือเมดิคัต โดยดึงออกจากปลอก จับส่วนปลายให้ปลายตัดของเมดิคัตหงายขึ้นด้านบน ตรึงผิวหนังที่จะแทงด้วยนิ้วหัวแม่มือ แทงเมดิคัตทำมุมประมาณ 10-30 องศา เมื่อปลายเมดิคัตเข้าไปในหลอดเลือด จะมีเลือดไหลเข้ามาในส่วนปลายของเมดิคัตให้หยุดแทง แล้วค่อยๆดึงแกนโลหะออก ใช้มือจับส่วนที่เป็นพลาสติกดันเข้าไปตามแนวของหลอดเลือดดำ ตรึงหัวเข็มให้อยู่กับที่ ไม่เคลื่อนไปมา ปลดทูนิเก้ออกเบาๆ ระวังการดึงรั้งผิวหนัง ต่อชุดสารน้ำกับหัวเข็มด้วยเทคนิคปลอดเชื้อ เปิดแคมป์ให้สารน้ำเข้าไปในหลอดเลือด โดยปรับให้หยดช้าๆไว้ก่อน พร้อมทั้งสังเกตว่าสารน้ำไหลดีหรือไม่ ตำแหน่งบริเวณที่แทงเข็มบวมหรือไม่ หรือมีสารน้ำรั่วออกมาหรือไม่ ติดเทคกระเดิม เพื่อยึดหัวเข็มที่แทงให้แน่น ติดพลาสเตอร์ยึดสาย IV เพื่อป้องกันการดึงรั้ง ถอดถุงมือ ปรับอัตราหยดตามที่คำนวณไว้ เขียนระบุวันเวลาที่เริ่มให้ที่ป้ายข้างขวด IV จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสม พร้อมทั้งให้คำแนะนำการปฏิบัติตนขณะให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ รวมทั้งสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ นำอุปกรณ์เครื่องใช้ไปทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ ล้างมือให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ลงบันทึกเกี่ยวกับชนิดของสารน้ำ จำนวน วัน เวลา ตำแหน่งที่ให้สารน้ำ ในแบบบันทึกทางการพยาบาล